เอาละค่ะก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องหญิงโสแห่งเมืองทิพย์กลับมาแล้วค่ะกับกิจกรรมนี้เริ่มแล้วมหกรรมตามล่าหา skin skin ลดราคากว่า ห้าสิบ skin จะมี skin แบบไหนบ้าง วันนี้พี่หญิงก็จะพาไปดูและก็จะพาไปดูวิธีการเล่น ซึ่งบางคนอ่ะเล่นไม่เป็นจะทำให้หมดกับครูเอ่อกิจกรรมนี้อ่ะเยอะอันดับแรกกดไปเลย เริ่มเล่นฟรี นี่มาแล้ว ถ้าแดมนี่เลยตัวเอง มันก็อันดับแรกเลยเราต้องมาดูก่อนว่ามีรางวัลที่เราอยากได้หรือเปล่ากดมาที่คำว่ารางวัลค่ะนี่ การสุ่มแบบปกตินะคะ ก็จะมีนี่เลยวีล่าบูคองเอหรือจะเป็นรอเรียลไฮยาเตะเอนโซไวโอเลตนี่ skin ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ ถ้าสมมุติเราอยากได้ skin ช่องสุ่มแบบปกติ เราก็สุ่มแบบปกตินะ แต่ว่าเราต้องมาดูของรางวัลก่อนไม่ใช่ว่าจะไปสุ่มเลยโอเคนะ อ่ามาดูนี่เลย ก็จะมี skin ประมาณนี้แหละสำหรับพี่หญิงนะ skin ที่ rare อ่า อ่าอยู่ในนี้นะก็จะมีของไอริว่ายน้ำแล้วก็สำหรับใครที่อยากได้นะ ก็จะมีไอริว่ายน้ำไอเน็ตว่ายน้ำประมาณนี้เลย และถัดมานะคะ การสุ่มแบบพิเศษนี่เลยค่ะ แต่เองมีแต่ skin สวยๆทั้งนั้นนะการสุ่มแบบพิเศษ แต่ว่าก็จะแลกมากับการที่แบบมันแพงขึ้นประมาณนั้นแหละนี่ ก็จะมีประมาณนี้เลย skin ที่เอ่อหายากก็จะมีของลิเลียตัวไหนวะเดี๋ยวพี่หาก่อนนี่ลิเลียตัวนี้ ลิเลียอ่ามิราเคิลนะคะเอ้ยไม่ใช่สิ มีเรดเนี่ยลิเลียนาตัวนี้หายากแล้วก็ทูเรนตัวนี้ skin สีทองมันย้อมแมวอ่ะสำหรับพี่หญิงอ่ะซากุระก็ ซากุระก็เหมือนกันนั่นแหละแต่ว่าเอฟเฟกต์มันเปลี่ยนจากสีเอ่อสีแบบซากุระอ่ะสีชมพูเป็นสีทองเฉยๆโอเครางวัลก็จะมีประมาณนี้นะคะ มีสุ่มปกติ แล้วก็สุ่มแบบพิเศษนะคะ การเล่นก็จะมีแบบไหนบ้าง เดี๋ยวจะพามาชมกัน นี่กดที่นี่เลย กฎกติกาอันดับแรกต้องอ่านก่อน อ่ะฟังนะคะ สามารถซื้อได้สูงสุดสาม skin ควรเลือกซื้อทีละหนึ่งเห็นไหมทุกคน ถ้าไม่อ่านปุ๊บบางคนแบบโลภมาก อุ้ยเห็น skin นี้ออกก็รีบกดเอาเลย อย่าหาทำนะคะ เออ เลือกทีละหนึ่ง skin มันจะการันตีได้ แบบเร็วขึ้นประมาณนั้นแล้วก็จะเสียคูปองได้น้อยลง นี่ แล้วก็นี่ที่สำคัญเลยฟัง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 เหรียญที่ห้านะคะ ให้ไปแลกที่ชิ้นส่วนเอ่อแลกเขาเรียกอะไรอะแลกชิ้นส่วน skin ที่ห้าได้ที่ร้านค้าเท่านั้นร้านค้ามันอยู่ตรงไหนล่ะ นี่ ร้านค้ามันอยู่ตรงนี้นี่นี่ต้องกดร้านค้าชิ้นส่วนนะตรงนี้นี่ เห็นไหมคำว่าร้านค้าชิ้นส่วนตรงนี้เลยนี่ กดเข้ามานี่ ชิ้นที่ห้าอยู่ตรงนี้ค่ะตัวเอง เนี่ยมาแลกเอาตรงนี้นะคะ อย่าไปหาสุ่มนะคะ เพราะว่าการันตีการออกอ่ะ น้อยมาก น้อยมากจริงๆเดี๋ยวจะอ่านให้ดูว่ามันเท่าไหร่ นี่ มาดูที่นี่เลยนี่ข้อที่สามนี่การันตีนะการสุ่มแบบปกติเก้าคูปองหนึ่งตึ๊ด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 ได้รับหนึ่งเหรียญประมาณนั้น เอ่อไหนวะอันที่ห้าอืมนี่ข้อแปดอยู่ข้อแปดอยู่ข้อแปดเนี่ยมันบอกว่าชิ้นส่วนชิ้นที่ห้านะมีโอกาสออกแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ และ ศูนย์จุดศูนย์หก ยิ่งระดับ skin สูงๆอ่ะมันจะยิ่งออกยากเพราะฉะนั้นทุกคน ศูนย์จุดศูนย์หก ในหนึ่งร้อยคิดว่ามันจะออกไหมล่ะถ้าเราไปหมุนหาเหรียญที่ห้าไม่ออก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในร้อยออกยากไหมออกยากเพราะฉะนั้นอย่าไปหมุน สองเปอร์เซ็นต์ ก็ออกยากอย่าไปหมุน โอเคนะไปแลกเอาในนี้นี่ ร้านค้าชิ้นส่วนนี่เหรียญที่ห้ามาแลกเอาในนี้ ก็จะมีประมาณนี้ค่ะแต่เองสำหรับกิจกรรมนี้นะจ๊ะสำหรับใครอยากได้ skin ไหนหรือว่าก็ได้ไปแล้วก็สามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปนี้นะจ๊ะมาแลกเปลี่ยนกันได้ว่ามันหมดกี่คูปองแต่ว่าพี่หญิงไปหาข้อมูลมาให้แล้ว มันหมดกี่คูปองเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวขอดูให้ก่อน เดี๋ยวเช็คเช็คให้ก่อน โอ้โหมันไปแล้วว่า มันหมดประมาณสูงสุดน่ะพันสามแล้วก็ รองลงมาแปดร้อย แปดร้อยห้าสิบ เฮ้ยรองลงมาก็หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบรองลงมาก็แปดร้อยห้าสิบประมาณนี้พี่หญิงไปหาข้อมูลมาให้แล้วนะจ๊ะแต่ก็แล้วแต่ดวงด้วยแหละว่าเอ่อแต่ละคนน่ะจะสุ่มได้เร็วสุ่มได้น้อยอ่ะจริงขึ้นอยู่กับดวงนะบางส่วนสำหรับคลิปนี้ก็จะไปแล้วนะคะขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามาดูจ้าบ๊ายบาย